คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คนระดับโลกหลายคนมักใส่เสื้อผ้าซ้ำๆแบบเดิม สตีฟ จอบส์ใส่เสื้อคอเต่าสีดำ มาร์ค ซักเคอร์เบิร์กใส่เสื้อยืดสีเทา บารัก โอบามาใส่สูทสีเดิมๆ พวกเขาไม่ได้งกหรือไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้านะครับ แต่พวกเขากำลังรักษาทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ นั่นคือ พลังสมองในการตัดสินใจครับ ในทางจิตวิทยาเราเรียกสิ่งนี้ว่า decision fatigue หรือภาวะสมองล้าจากการตัดสินใจ สมองเรามีพลังงานจำกัดในแต่ละวันครับ ทุกครั้งที่เราต้องเลือก เช้านี้กินอะไรดี ใส่ชุดไหนดี ไปทางไหนดี พลังงานสมองจะถูกตัดทอนลงไปเรื่อยๆ พอถึงเวลาต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ เรื่องความเป็นความตายทางธุรกิจ หรือเรื่องอนาคต สมองเราจะแบตอ่อนทำให้เราตัดสินใจผิดพลาด หรือเลือกทางที่มักง่ายที่สุด คนสำเร็จ 1%รู้ความลับข้อนี้ เขาจึงตัดการตัดสินใจที่ไม่จำเป็นทิ้งไปให้หมด เขาจะกินเมนูเดิมๆ ใส่ชุดเดิมๆ วางตารางชีวิตแบบเดิมๆ เพื่อเก็บพลังสมองไว้ใช้กับเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตจริง ๆ เท่านั้น คุณเองก็ทำได้ครับ ลองจัดตารางชีวิตให้เป็นระบบ ลดเรื่องจุกจิกที่ต้องคิดในตอนเช้า แล้วคุณจะตกใจว่าวันทั้งวันคุณจะมีพลังเหลือเฟือขนาดไหน วิธีจัดระเบียบชีวิตและสมองแบบคนสำเร็จ มีสอนอยู่ในบทที่เกี่ยวกับ productivity mindset ในอีบุ๊กเล่มนี้ครับ อยากเลิกเป็นคนหัวตื้อคิดไม่ออก ทักแชทหรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ มารับเคล็ดลับไทยปรับใช้ด่วนเลยครับ